ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
วัด
วิหารหนาจาไทจื้อ จื้อ จื้อ
จื้อ
จื้อ
ไทจื้อ
เฮ้
ใช่
แล้วภายในวิหารนี้ก็มีสิ่งที่น่าสนใจ ดังนี้ค่ะ แมว ว้าย
ไหวอ่ะ
โดนตกไปแล้ว นั่นก็คือน้องแมวนั่นเอง
สีน้องสวยเนาะ
นี่คือ
ขอเขาไปอ่านป้ายก่อนได้ไหมคะ
ก่อนจะส่งให้ช่วย
ช่วยช่วยถามว่ามีข้อมูลหรือยัง
ส่ง ส่งข้อมูลให้ด้วย แมวแมว แมวแมว
มีรองเท้าไหม
แล้วคือนางก็เดินมาแบบว่า
ไม่มีชื่อด้วย
ให้หยุมอ่ะ ให้หยุมท้อง
เอาแล้ว
ขอบคุณอ่ะขอบคุณอ่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณอ่ะ
เป็นกิจ เป็นกิจกรรม
จบท้องจบท้องไม่ยอมให้จบเนี่ย
ท่านผู้ชม ทายว่าองค์เทพมีชื่อองค์เทพอะไรถ้าทายถูกเราจะให้ปลาเค็มสองตัว
ไม่เอา อยากจะให้อุ้มหรอกนะ กลับบ้านไหม ได้แต่ก็ไม่ชอบ กลับบ้านไหม
ยังเล่นแมวไม่จบ
กลับบ้านไหม ตูนที่บ้านมีเจ้านายยัง
บ้านมีแมวหรือยังนะ
ที่บ้านมีแมวหรือยังนะ
ไม่มี
มีหรือยังนะ อ่ะ กลับบ้านได้บ้านแล้วยินดีด้วยนะ
ไปบ้านแล้วนะ
เสื้อขาวเอาเลย
พักตบหน้า
นั่นน่ะสิ
สักพักแจกยันจ้ะ
จบจ้า
ใช่จ้ะ
สรุปแล้วคือ
ไปไหนต่อเราจะไปกัน
เทพอะไร
ไม่รู้เหมือนกันจะให้ชาวเน็ตคอมเมนต์ถ้าใครคอมเมนต์ถูกจะให้ปลาปลาเค็มสองตัว
เราคิดว่า
ถ้า ท่านเทพอะไรก็ให้ตอบมาที่ในคอมเมนต์ได้เลย
ถ้าถูกให้
เราไม่มีความรู้อะไรทั้งนั้น
ไม่มี คือ
นี่ไงเขามีชื่ออยู่นี่ไงอ่านสิ
โอ้โหภาษาไทยยังอ่านไม่แตกฉานอ่านภาษาจีนจ้า
วอนชาวเน็ตอ่านให้หน่อย
วอนชาวเน็ต
แล้วตอบมาที่คอมเมนต์ได้เลย
ตอบในคอมเมนต์ได้เลย
และนี่ก็คือเจ้าแม่ทับทิม
น้องต้องการ
นี่ไกด์ไกด์ให้มันเป็นอย่างนี้ไกด์อ่ะ
ทำไม วิหารจีนหรือวัดจีนจะต้องมีแปดเหลี่ยม
กันผีร้ายไง
หรือว่าแปดเหลี่ยมคือ แปดเซียนไง
ไม่หนูบอกว่า
กันกันเหมือนกันไงอ่าแต่ละแบบ
กันเออใช่เป็นยันกันผีร้ายอ่ะ
แต่ละแบบเหลี่ยมมุมอ่ะเออเขามีความหมายหรือเปล่า
จะมีความหมาย แบบแปดทิศแปดทิศศักดิ์สิทธิ์ของคนจีน
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่คำตอบนั้นไหม
เหมือนมีความรู้
ไม่รู้
คอมเมนต์กันเลย
นะแต่ไม่ใช่
ใคร
ทุกคนมันมันก็เที่ยวได้นะ เดี๋ยวเรามากัน
เธอไม่เตรียมสคริปต์เลย
ไม่มี ไม่มีสคริปต์อะไรทั้งนั้นแหละ เขาห้ามถ่ายข้างในนะทุกคนเราก็เลย ถ่ายข้างนอกชมบรรยากาศนะครับ
ชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็น
ยาม
เหมือนองค์เทพนาจาเนาะ แต่ละปางก็จะอยู่ที่ชั้นชั้นที่หนึ่ง
ใช่มีความสำเร็จ อ่า
มี
ต่อสู้ศัตรูใดๆชื่อจริงๆเขาอย่างไรก็ไม่รู้
ใช่มีปางปราบมาร เขาเรียกว่าปางปราบมารแล้วก็ชั้นที่สองเนี่ย ชั้นที่สองชั้นที่สามก็จะเป็นน่าจะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือ
ใช่เหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าเขาห้ามขึ้นไปถ่ายรูปเราก็เลยไม่รู้นะครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะเขาห้ามขึ้นไปถ่ายรูป นี้เราพาชมบรรยากาศตอนห้าโมงเย็น
ใช่ อย่างนี้แหละทุกคน ใครมามาตอนเย็นได้นะ สวยดี เหมือนเราอยู่อีกประเทศหนึ่ง อันนี้มีระฆังยักษ์ไว้ให้ตี สำหรับคนที่ต้องการชื่อเสียงโด่งดัง
ใช
ใช่ไหม
่
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อที่ คาเฟ่สักที่หนึ่งเนาะ
ที่คาเฟ่สักที่หนึ่ง แล้ว ไม่รู้อีหมอบอก
ไหน ขอ ขออนุญาตสัมภาษณ์คนที่ขึ้นไป
ใช่ใช่ค่ะ
ขึ้นไปชั้นที่สองหน่อยได้ไหมฮะ
ก็ได้เห็นถึงความเป็นจริงแล้ว ไม่มีเทพอยู่แล้ว
พี่ก๊อต
ไม่มีใครอยู่แล้วเนาะ
ไม่แล้วคือมันมีอะไรข้างบน
มีแต่แบบองค์เทพแบบแต่ละชั้น
ไม่ชั้นสองอะมีอะไรเทพอะไร
เทพอะไรวะ
โอเคขึ้นไปดูสายสืบไม่ได้เรื่องอะไรไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้เรื่องเลย
มีเทพอะไร
แต่เมื่อกี้นะ มีอะไรนะ
มีเทพแห่งโชคลาภ
มิตรเซียนฮ่องเต้
อ๋อชั้นไหนชั้นไหน
ชั้น ชั้นบนสุดปะ
ไม่ใช่ ชั้นชั้นก่อนบนสุด
นี่ไปด้วยกันมาหรือเปล่าเนี่ย
ชั้นสองเหรอ
ชั้นสอง
อะไรชั้นบนสุดคือชั้นอะไร
เทพอะไรดวงดาว
เทพแห่งดวงดาวก็มีเซียนฮ่องเต้อะไรอยู่ชั้นสามด้วย
คุณไปมาจริงหรือเปล่าเนี่ย งงไปหมด
ชื่อเขาซ้อนกันจนจำไม่ได้
ชื่อเขา ชื่อเขาแบบว่า หลายอย่างมากมีทั้ง
พอพอขึ้นไปชั้นชั้นที่สองนี่คือเป็นอะไร
ก็จะมีเป็นเทพ แบบแบบ
มีมีมีกวนอิมไหม
ไม่มี
อ่ะ พันมือหายไปเลย
ผ่านมือหายไปผ่านก็เป็นหายไปแล้วอยู่ไหนก็ไม่รู้
อีหมอตัดออกนะ
เฮ้ยแรง ที่นี่จำได้ตอนเด็กๆอ่ะมันจะมี
นี่ตอนนี้ไม่เด็กแล้วไม่มี
ใช่ ตอนนี้ก็เด็กอยู่ ไม่ไม่มีอะไร
แล้วก็ปิดให้เขาไหม ชาวเน็ตจวกยับพบกลุ่มคนไร้มารยาท จะดูทุกประตูเลยเลย
อ๋อเขายังสร้างไม่เสร็จ
อ๋อ
ยังไม่มีเทพมาสถิตเลย
นี่ตำหนักหนาจา
สวัสดีจ้า ที่ไหนเนี่ย
ทางแหน
วันนี้อยู่ที่ชายหาดบางแสน
ฮะ อยู่ที่ไหนนะ
บางแสนจ้า
คุณมาอยู่ได้ยังไง
นั่งรถมาจ้า
พระจันทร์ขึ้นแล้วนะ
ไหนพระจันทร์
อยู่
นู่น
เป้าหมายคือมาดูพระอาทิตย์ตก
ก็คือบรรยากาศก็คือเป็นไงล่ะชาวบ้านชาวช่องเขานั่งอยู่ตรงนู้น แล้วเราล่ะอยู่กลางลานเลยจ้า ไหนพระอาทิตย์วะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว